พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธ และเป็นวันฉลองอัครเทวดามีคาเอล เทวดากาเบรียล และเทวดาราฟาเอล เราทราบจากพระคัมภีร์ว่า มีสงครามเกิดขึ้นบนสวรรค์ เทวดาอัครเทวดามีคาเอลกับบรรดาเทวดาต่อสู้กับมังกร และมังกรพ่ายแพ้ และไม่มีพำนักในสวรรค์อีกต่อไป หนังสือพระคัมภีร์พูดถึงเทวดาบ่อยๆ เริ่มต้นในหนังสือปฐมกาลก็พูดถึงเทวดา และจบลงที่หนังสือพระธรรมวิวรณ์ก็ได้พูดถึงเรื่องเทวดาด้วย เราเชื่อว่า พระเจ้าสร้างเทวดา ซึ่ง เราไม่สามารถมองเห็นได้ ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าแล้วก็บอกว่าพระองค์สร้างทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้ สิ่งที่เห็นได้ก็คือจักรวาล สรรพสิ่งสรรพสัตว์และมนุษย์เรานะครับ แต่ที่เห็นไม่ได้นี่ก็มีจิตวิญญาณ และก็เทวดา เมื่อเริ่มมิสาแต่ละมิสานั้น เมื่อเราขอสมาโทษต่อพระเจ้า เราก็บอกว่าเราขอพระแม่มารียาเทวดาและนักบุญทั้งหลายช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อเราด้วยเถิด เห็นไหมครับ เราก็บอกว่าเทวดานั้นอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็ภาวนาให้เราด้วย ในบทโมทนาคุณ ทุกบทนั้นก็จะบอกว่า เวลาลงเอยบทนี้เราก็บอกว่าเราร่วมใจกันกับบรรดาเทวดาและนักบุญทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ว่าดังนี้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นท่าน เทวดาทั้งน้อยใหญ่ก็มีส่วนในพิธีกรรมของเราอยู่ตลอดเวลา และมีส่วนในชีวิตของเรา แต่วันนี้ที่เราฉลองอัครเทวดาทั้งสามนั้นน่ะ ก็เพราะว่า พระศาสนาจักรคิดว่า ในสวรรค์จะมีอัครเทวดาที่เป็นหัวหน้าเนี่ยนะครับสามองค์ แล้วก็ มีชื่อว่ามีคาเอล กาเบรียล และราฟาเอล ท่านทั้งสาม เล่นบทบาทสำคัญและโดดเด่นในประวัติศาสตร์ อย่างที่พวกเราได้ยินมา เทวดาครับมีคาเอลก็ได้ต่อสู้กับมารร้าย เทวดากาเบรียลก็ลงมาพบปะเจรจา กับ พระแม่มารียา และต่อมาก็ยังมีการมาพบปะกับนักบุญโยเซฟ และดังนี้เราจึงเห็นว่า เทวดาอัครเทวดาทั้งหลายนั้นเนี่ย เล่นบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ ประเพณีเดิมยังกล่าวอีกว่าอัครเทวดามีคาเอล จะมารับวิญญาณของพวกเราแต่ละคนที่จากโลกนี้ไป เอาละเราก็ไม่ได้ทราบอะไรมากมายมากกว่านี้แต่ว่า ในหนังสือ พระคัมภีร์ก็บอกว่า พระเยซูเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายจะเห็นท้องฟ้าเปิดและเห็นบรรดาเทวดาของพระเจ้าขึ้นลงรับใช้บุตรแห่งมนุษย์ ในเวลานั้นเราก็จะเห็นมากขึ้นนะครับตอนนี้เราก็ยังได้ยินเฉยๆ เทวดามีหน้าที่เป็นผู้ถือสาร เป็นผู้รับใช้พระเป็นเจ้าถือสารอย่างที่พวกเราได้บอกเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ในจดหมายของถึงชาวฮีบรูเนี่ยก็บอกว่าพระบุตรทรงอยู่เหนือบรรดาทูตสวรรค์เช่นเดียวกับพระนามที่ทรงได้รับนั้นประเสริฐกว่านามของบรรดาทูตสวรรค์ทุกองค์ เทวดาผู้รับใช้ถูกส่งจากพระเจ้าไปช่วยเหลือคนที่ได้รับความรอด ดังนั้นเราจึงเห็นในประวัติศาสตร์อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วคือได้พบกับแม่พระพบกับนักบุญยอแซฟและใครต่อใครนั้นนะ ก็เป็น บุคคลที่พระเป็นเจ้าได้สร้างมาแล้วก็ใช้ไปในโอกาสต่างๆก็ขอพระเป็นเจ้า ได้ ช่วยเหลือพวกเรา ให้ดำรงชีวิตให้สมศักดิ์ศรีที่พระองค์ทรงสร้างเรามา และขอเทวดาทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองเราเสมอไปนะครับสวัสดีครับ